Okay, Pimhao, say hi to friend
Hi.
and introduce yourself. What's your name, Pimhao? Say louder.
พิมพ์เปล่า
Okay.
Star.
Huh? What? Wait, wait, what's this?
Star. Circle, triangle, square, hexagon.
Okay. And what color? What color of star?
Orange.
What color of the circle?
Yellow.
What color of triangle?
Blue.
What color of square?
Red.
What color of hexagon?
Green.
Oh, very good. Well done.
Put on the shape. Put on the shape.
Huh?
Put on the shape. Put on the shape.
You wanna paint?
Let's pick. Pick, pick,
Okay.
pick.
Pimhao, can you sing song for friends?
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. When the borders got so high, when the light sky sky, twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Say bye.
Bye.
See you later.
See you later. Boop, boop, boop.
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ ก็จะมีประโยคที่น่าสนใจที่ให้คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนลูกๆของเราได้นะคะวันนี้เราจะเรียนแค่ 5 ประโยคแค่นั้นนะคะ แล้วตัวคำศัพท์อื่นๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเติมคำหาคำศัพท์เพิ่มเติมเองนะคะ ค่ะ ประโยคที่ 1 ก็คือ What color is this? ถ้าพูดปกติพ่อกับแม่พูดกับลูกทำเสียงปกติได้เลยก็ What color is this? <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเราจะได้ให้ลูกสนุกไปกับเรา อันที่2นะคะ What shape is this? ประโยคที่ 3 คือ เป็นการตอบนะคะว่าสีอะไรจากคำถามที่ 1 What color is this? ก็คือสีอะไรนะคะคำตอบก็คือ This is pink นะคะ This is pink เพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถเติมคำศัพท์ได้เลยนะคะ ว่าสีฟ้าสีม่วงนะคะ เป็นสีอะไรนะคะ ฟ้า blue ม่วงก็ purple อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะคำตอบของถามเรื่องรูปร่างก็คือ What shape is this? เนี่ยคือรูปร่างอะไรคำตอบก็คือ This is circle. This is square. ค่ะ ก็ circle ก็วงกลมนะคะ square ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หรือ rectangle ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ hexagon hexagon ก็คือหกเหลี่ยมนะคะ ตามรูปที่น้องพริมเผาได้พูดไปนะคะ ประโยคสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ Can you sing a song? คุณร้องเพลงให้ฉันฟังได้ไหมสักเพลงนะคะ หรือ Can you sing song ก็คือแล้วแต่เลยอยากจะ ร้องมากกว่า 1 เพลงไม่ต้องเติมอะลงไปก่อนซองก็ได้นะคะ ก็ เด็กเขาก็จะเข้าใจนะคะว่าอ๋อนี่คือให้ร้องเพลง ถ้าเด็กยังเพิ่งเริ่มต้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะพอคุณพ่อคุณแม่บอกว่า Can you sing a song? คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะร้องเพลงตามไปเลยนะคะ ให้เขาเข้าใจว่าอ๋อ sing a song ก็คือร้องเพลงนะคะ สุดท้ายนะคะ เคล็ดลับนะคะของวันนี้ถึงจะมี 5 ประโยคก็จริง แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถแตกออกมาเป็นได้หลายประโยคโดยการเติมคำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะคะ หรือประโยคที่บอก can you นะคะ can you คือ ให้ขอร้องให้ใครให้เด็กๆทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ ดูนะคะ ให้คุณแม่ ชมก็เติมคำศัพท์ลงไปได้เลย เช่นยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเติมคำว่า Can you paint ก็คือคุณ ระบายสีให้หน่อยได้ไหม หรือว่า Can you paint on the circle? Can you paint on this paper or something like that นะคะ ก็คือให้ ระบายสี อะไรอีกล่ะ Can you drink this milk? คุณจะดื่มนมหน่อยนี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเติมคำศัพท์ที่เป็นคำกริยาเข้าไปได้เลยนะคะ ดังนั้นคำศัพท์ที่เป็นกริยา หรือคำนามต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือสีจะไปหามาได้จากไหน ง่ายๆค่ะ Google นะคะ อยู่ใน Google Translate พิมพ์คำไปได้เลยว่า เช่น สีฟ้า แล้วก็พิมพ์ว่าสีฟ้าภาษาอังกฤษว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้หลายประโยคจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์เฮาและธรรมะและคุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ